สวัสดีครับ เมื่อเช้าผมได้รับโทรศัพท์ น่าจะเป็นของมิจฉาชีพ แจ้งบอกว่าจากกระทรวงโทรคมนาคมโทรคมนาคม ซึ่งแจ้งว่าเบอร์โทรศัพท์ของผมมีผู้ร้องเรียนเป็นจำนวนมาก ตามข้อเท็จจริงแล้วน่าจะเป็นมิจฉาชีพนะครับ ใช้เบอร์โทรหมายเลข ศูนย์ เก้า สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า สอง สาม หลังจากนั้นผมก็เลยโทรไปที่ หนึ่งหนึ่งแปดห้า เพราะผมใช้ระบบ เอ เอส หนึ่งหนึ่งแปดห้า แจ้งเบอร์โทรมิจฉาชีพ และเมื่อประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้ เอ เอส ส่งข้อความมาได้บล็อกเบอร์ มิจฉาชีพเรียบร้อยแล้วส่งข้อมูลให้ ตำรวจไซเบอร์เรียบร้อยแล้วนะครับก็ท่านที่ มีกรณีอย่างนี้นะครับซึ่งเข้าใจว่าเป็นมิจฉาชีพก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับระบบ เอ ไอ เอส นะครับโทรไปที่ หนึ่งหนึ่งแปดห้า นะครับเพื่อ ไม่ให้ผู้อื่นถูกหลอกลวงนะครับ